กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ผม MonDEV นะวันนี้ผมจะมาจัด 5 อันดับตัวละครยอดฮิต PB นะฮะโดยผมจะยก แต่ตัวอย่างจากฝั่งแดงนะฮะนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ 5 ของเราตัวละครลิค่านั่นเองนะฮะ ลิค่าหรือไลค่านี่นะฮะอ่านได้2อย่างมั้งครับ นี่ลักษณะตัวละครจะเป็นอย่างนี้นะฮะลักษณะจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วก็ลักษณะรูปทรงผิวจะสีขาวนะฮะ รายละเอียดของตัวละครนี้ก็คือหญิงสาวที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในฐานะทหารถูก ทอดทิ้งจึงเข้าร่วมกับ Free Rebel เนื่องจาก มีความแค้นต่อ CT Fraud และปลอมตัวเป็นนักข่าวลักลอบเข้าสู่ศูนย์วิจัยนะฮะสำหรับตัวละครนี้ก็รายละเอียดอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะถือปืนนะฮะนี่นะฮะ ตัวเล็กนะฮะแถมขาวนะฮะตัวละครนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลย มาดูกันสั้นๆนะฮะลักษณะท่าทางการถือปืนในเกมนะฮะจะเวลาถือปืนจะเห็นแค่มือเดียวนะฮะเห็นไหมฮะ มีกำไลสีชมพูด้วยฮะแถมใส่ถุงมือสีน้ำตาลฮะ ซึ่งผมว่าแขนมันนี่เล็กเหมือนไม้จิ้มฟันนะฮะ <laughs> อ๋อ นี่เดี๋ยวเรามาดูลักษณะท่าทางการตายในเกมนะฮะดูภาพรวมๆ อ๋อนี่นะฮะโอ้โหตัวเล็กมากเลยนะฮะใส่เกงสั้นอีก อันดับที่ 4 ของเราก็คือเจ้าตัวละคร D-Fox นั่นเองนะฮะหลายๆคนอาจจะรู้จักนะฮะ นี่ฮะตัวละคร D-Fox นั่นก็คือตัวละคร B คูณ EXP นั่นเองเมื่อเล่นเกมด้วยตัวละครดังกล่าว EXP 20% นะฮะคูณรายละเอียดมันเกิดเป็นผู้อพยพรุ่นที่ 2 และได้ทำงาน มาเพื่อ อะไร มาตุภูมิความลับแตกถูกหักหลังฮะตัวละครนี้ลักษณะตัวละครก็เป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ จะดูแบบใหญ่ๆเนี่ยฮะกระเป๋าไม่หนักเลยมันน่าแบกอะไรนักหนา <laughs> มาแล้วตัวละครนี้ก็ถูกใช้ในเซิร์ฟเวอร์89 เยอะนะฮะนั่นคือมันคูณ EXP ด้วยนะฮะก็เลยใช้ปั๊มยศบ่อยนะฮะตัวละครนี้ นี่ลักษณะ จะใส่ถุงมือสีนี่นะฮะสีอะไรสีครีมสีเขียวฮะเขียวแก่ว่าง่าย ดูฮะโอ้โห มือนี่ช้ำเชียว จะดูใหญ่ๆฮะเคลื่อนไหวช้าอยู่ฮะตัวละครนี้ นี่ก็คือลักษณะการตายนะดูโอ้โห ตัวมันยังใหญ่นะกระเป๋ามันท่าจะหนักมากนะ อันดับที่ 3 ของเรานะฮะเจ้าตัวละครไวเปอร์เลสนั่นเองเรียกง่ายคือตัวละครของเทพทูนะฮะ นี่ฮะตัวละครอันดับ3ของเราไวเปอร์เรดนั่นเอง ในวัยเด็กถูกนำตัวไปเลี้ยงเป็นบุตรลูกบุญธรรมที่ต่างประเทศ และโตมาเป็นผู้อารักขาพิเศษนะฮะ เข้าร่วมกับฟรีเลเบลเพื่อตามหามารดาของตนเองนั่นเองสำหรับรายละเอียดของตัวละครไวเปอร์เรดนะตัวละครนี้ก็จะเห็นบ่อยๆในเกมก็คือพวกเทพทูนะฮะก็คือพวกที่เติมฮะว่าง่ายๆตัวละครนี้ต้องเติมนะฮะ นี่นะฮะ สมส่วนมากครับตัวละครนี้ว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่เราไปดูในเกมเลย นี่ก็เป็นลักษณะท่าทางการถือปืนของตัวละครไวเปอร์เรนฮะ กลมกลืนกับสีปืนบาเลตมากเลยนะฮะ ถุงมือมันฮะ คือตัวละครนี่นะฮะคือมันสมส่วนผมว่า พรางตัวได้ดีด้วยฮะสีผิวมันไม่ค่อยขาวเวอร์เกินฮะ ถุงมือจะใส่ถุงมือสองข้างฮะลักษณะตัวละครนี้ ใส่ถุงมือยาวด้วยนะฮะ เฟี้ยวฟ้าวใช่ไหมฮะ ตัวละครนี้หลายคนก็ต้องเคยสัมผัสมันมาแล้ว นี่ฮะลักษณะท่าตายของมันโอ้โห ไม่ใส่ถุงเท้านะฮะดูสีน้ำตาลเหมือนพรางตัวดีครับตัวละครนี้ อันดับที่2เรานั่นคือเจ้าตัวละครทารันทูล่านั่นเองนะฮะตัวละครที่ใช้ point ซื้อนั่นเอง นี่ฮะลักษณะตัวละครจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะสูญเสียพ่อแม่ด้วยอุบัติเหตุตั้งแต่วัยเด็กจึงถูกครอบครัวนำไปเลี้ยงนั่นเองฮะแต่ทว่าได้สังหารพ่อเลี้ยงที่ทำรุนแรงและหลังจากที่ออกจากโรงเรียนดัดสันดานก็ได้เข้าร่วมเป็นทหารของฟรีเลเบลนะฮะ นี่นะฮะทารันทูล่าของเราตัวละครที่ใช้ point ซื้อนะฮะซึ่งจะเห็นบ่อยในเซิร์ฟมากนะฮะ คือถ้าหลายคนไม่ค่อยได้เติมหรือตัวละครหมดก็จะซื้อตัวละครนี้มาเล่นนะฮะ ในอันดับที่2ของเราเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลย ลักษณะท่าทางการถือปืนจะเป็นยังไง นี่ฮะลักษณะท่าทางการถือปืนก็ถือว่าสมส่วนอยู่นะฮะแต่ข้อเสียมันคือ มันไม่บวก HP เอ้ยมันมีตัวละครที่อย่างนี้ที่บวก HP ด้วยนะฮะแต่ ส่วนมากรุ่น original นี่มันจะไม่บวกนะฮะข้อเสียของมันทำ132ไม่ได้นั่นเองสำหรับตัวละครทารันทูล่านะ แต่ก็ใช้แทนทดแทนไวเปอร์เรสได้นะฮะตัวละครนี้ เดี๋ยวเรามาดูท่าตายกันฮะ โอ้โหนี่นะฮะหุ่นดีมากเลยนะ ทารันทูล่าของเรา นี่ฮะอันดับที่1ของเรานะก็คือเจ้าเรดบูนั่นเองนะตัวละครในตำนานก็ว่าได้นะฮะ เพราะแม่งติดมากับคลังแสงแล้วฮะหรือกระเป๋าสัมภาระเรานั่นเองเจ้าเรดบูนั่นเองฮะ คือมันจะเป็นตัวละครที่เห็นบ่อยที่สุดในเกมนะฮะตัวละครนี้คือ มันติดมากับกระเป๋าเลยฮะก็ต้องใช้ตัวนี้นะเวลาตัวละครหมด ไก่ใช้กันเยอะฮะตัวละครนี้ก็ไม่ต้องเข้าไปดูกันในเกมนะฮะตัวละครนี้รู้ๆกันอยู่นะฮะ ว่ามันเป็นลักษณะยังไง นี่ฮะอันดับ1ของเรา นี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะฮะหากไม่ชอบใจก็ขออภัยด้วยนะฮะ หากเพื่อนๆคิดว่าตัวละครไหนยอดฮิตก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารจากพวกเราคลิปใหม่ๆสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อันนี้คือ Facebook ส่วนตัวผมนะสามารถแอดมาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับบ๊ายบายไปละ